รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต รายการที่ทำให้คุณรักและภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย อย่าลืมนะคะ มาร่วมกันสืบสานและสร้างวัฒนธรรมไทย และความยั่งยืนของความเป็นคนไทยเราด้วยกัน กับเวลาดีทุกวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงครึ่งแบบนี้ทางททบ 5 และถ้าคุณชมผ่านทางช่อง TTN อิงขอฝากความรักความอบอุ่นไปยังคนไทยต่างแดนที่อาศัยอยู่ใน 178 ประเทศทั่วโลกด้วยนะคะ และในช่วงคนไทยชวนเที่ยวอย่าลืมนะคะ กดเข้ามาที่ดอกจัน 336088 แล้วโทรออกฝากคำตอบไว้นะคะ วันนี้เราจะพาไปทาน Sunday Brunch ที่อร่อยเลิศหรูอลังการ กับอาหารคุณภาพ Sunday Brunch ที่ราคาไม่แพงนะคะ คุณสามารถจะพาคนรู้ใจของคุณไปสัมผัสได้ที่ห้องอาหาร River Barge โรงแรม Chatrium Riverside กรุงเทพค่ะ วันนี้ Toyota Fortuner พาเราไปรู้จักกับพระแสงขรรค์ชัยศรีศาสตราวุธประจำองค์ของพ่อขุนผาเมืองค่ะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride พ่อขุนผาเมืองถือเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งที่เสียสละในการสร้างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์ทรงทำการรวบรวมชนเผ่าไทยให้มีความเข้มแข็ง จนสามารถสร้างอาณาจักรไทย พร้อมทั้งยังต่อสู้จนทำให้เกิดอิสรภาพ พ้นจากอำนาจการปกครองของขอมได้สำเร็จในที่สุด ตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่า พ่อขุนผาเมืองเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองสุโขทัย ต่อมาได้รับการยกย่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ให้เข้ารับตำแหน่งกมรเต็งอันผาเมือง ซึ่งหมายถึงการยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์ และยังได้รับการเฉลิมพระเกียรติสูงสุดว่าศรีอินทรบดินทราทิต อันหมายถึงกษัตริย์ผู้อยู่เหนือกษัตริย์ทั้งปวง ซึ่งถือเป็นการรับตำแหน่งอันสูงสุด ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride พ่อขุนผาเมืองถือเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งที่เสียสละในการสร้างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์ทรงทำการรวบรวมชนเผ่าไทยให้มีความเข้มแข็ง จนสามารถสร้างอาณาจักรไทย พร้อมทั้งยังต่อสู้จนทำให้เกิดอิสรภาพ พ้นจากอำนาจการปกครองของขอมได้สำเร็จในที่สุด ตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่า พ่อขุนผาเมืองเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองสุโขทัย ต่อมาได้รับการยกย่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ให้เข้ารับตำแหน่งกมรเต็งอันผาเมือง ซึ่งหมายถึงการยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์ และยังได้รับการเฉลิมพระเกียรติสูงสุดว่าศรีอินทรบดินทราทิต อันหมายถึงกษัตริย์ผู้อยู่เหนือกษัตริย์ทั้งปวง ซึ่งถือเป็นการรับตำแหน่งอันสูงสุด พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงพระราชทานพระแสงขันชัยศรีให้กับพ่อขุนผาเมือง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของพระขันชัยศรีที่เข้ามายังราชสำนักไทย ซึ่งในเวลาต่อมาได้กลายเป็น1 ใน 5ของเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งสยามจนถึงทุกวันนี้ พระแสงขันชัยศรีถือเป็นเครื่องหมายแห่งพระราชอำนาจสูงสุดและมีอำนาจสิทธิ์ขาด ดังนั้นหากใครถือครองพระแสงขันเล่มนี้ก็เป็นผู้ที่ครองอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนั้นๆ ตามตำนานกล่าวถึงพระแสงขันชัยศรีคือเทพสัตราวุธของพระอินทร์อันเป็นตัวแทนอำนาจจากเบื้องบนที่ทรงศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นหากผู้ใดถือครองจึงเสมือนผู้นั้นได้รับอำนาจจากเทวราชเบื้องบน นับได้ว่าพ่อขุนผาเมืองคือพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ถือครองพระแสงขันชัยศรีอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในตำนานสุวรรณภูมิ สมดังที่พระแสงขันเล่มนี้เปรียบได้กับเครื่องหมายแห่งความเป็นเทวราช ซึ่งผู้ที่สมมุติเทพเท่านั้นที่จะสามารถถือครองได้ พระธรรมทูตอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่พระสงฆ์ไทยของเราไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
และนี่คือสิ่งมหัศจรรย์1 ใน 7ของโลกนะคะ ที่ยังคงความแข็งแรงอยู่มาตลอดนับพันพันปีนะคะจินซีฮ่องเต้กษัตริย์เกรียงไกรนะคะ สามารถที่จะสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยเพื่อป้องกันการรุกรานของพวกมองโกลได้สำเร็จนะคะกำแพงนี้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกแม้กระทั่งอยู่นอกโลกนะคะ ยังสามารถมองเห็นกำแพงนี้เลยเพราะมันยาวไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะ ปัจจุบันกำแพงเมืองจีนนี่นะคะเขามีกระเช้าขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ลดความเหนื่อยยากของผู้ที่อยากจะมาชมบรรยากาศนะคะ ของเมืองจีนที่มีความสวยงามของกำแพงแห่งนี้นะคะ แต่แล้วไงก็แล้วแต่นะคะกำแพงนี้ก็สร้างมาด้วยเลือดและเนื้อของทหารนะคะ ที่ถูกเกณฑ์มาก่อสร้างล้มตายไปเป็นจำนวนมากอยู่ภายใต้กำแพงแห่งนี้ค่ะ
หากจะเปรียบกำแพงเมืองจีน ซึ่งมีรากฐานอันมั่นคง ยืนหยัดได้อย่างสง่างามมายาวนานนับพันปี เฉกเช่นเดียวกับพระพุทธศาสนาที่ได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศจีนเมื่อ 2,000 ปีก่อน และได้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของวัฒนธรรมจีน ที่ยังคงอย่างรากลึกถึงภายในจิตใจของชาวจีนจนถึงทุกวันนี้
วันนี้คณะรัฐบาลจีน พร้อมด้วยคณะสงฆ์จีน ซึ่งเราจะเข้าพบกันวันนี้ก็จะมีประธานสงฆ์ของจีน ที่จะได้ทำความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน ในการสร้างสัมพันธ์ความผูกพันอันดีงามระหว่าง เถรวาทกับมหายาน ที่จะทำงานร่วมกันในการทำงานเพื่อพุทธศาสนา
ซึ่งครั้งนี้นำโดยพระพรหมสิทธิ์ในฐานะตัวแทนของคณะสงฆ์จากประเทศไทย ส่วนฝ่ายจีนมีท่านอาจารย์ยิ่งซุ่นแห่งวัดหงฝาซื่อ เมืองเซินเจิ้น รองประมุขสงฆ์จีน เป็นฝ่ายประสานคณะสงฆ์ไทยจีน เชื่อมสัมพันธ์เชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ดังที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกียรอุปเสโน ได้กล่าวให้กับชาวพุทธทั่วโลก ถึงความเป็นอันเดียวกันของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นนิกายไหนก็ตามว่า
ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีพลังทุกส่วน ในการที่จะนำ พระพุทธศาสนา ขึ้นไปสู่ความเป็นดวงประทีปแห่งโลก และสามารถดับทุกข์ร้อนได้ กลับไปยังประเทศของท่าน ด้วยความสวัสดี และความชื่นใจว่าที่ประเทศไทยนี้เอง ท่านทั้งหลาย ได้มีพี่น้องเกิดขึ้นแล้ว จากประเทศต่างๆถึง 140 ประเทศ
สำหรับในช่วงเทศกาลกินเจที่มาถึงปีนี้นะคะ หลวงพ่อพบโชคแห่งวัดห้วยปลากั้งเตรียมอาหารเจไว้มากมายทีเดียวนะคะ เพื่อให้เราลดละและเลิกค่ะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ขึ้น1ค่ำไปจนถึง9ค่ำเดือน9เราจะเห็นธงสีเหลืองตัวหนังสือสีแดงปรากฏอยู่ทั่วไป ตามร้านอาหารที่บ่งบอกให้ทราบว่าเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจ การถือศีลกินเจนับเป็นการทำบุญรูปแบบหนึ่งที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมปฏิบัติกันเป็นประจำทุกปี หรือแม้แต่ระยะหลังคนไทยต่างให้ความสนใจและหันมากินเจเช่นเดียวกันเพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์อีกทั้งยังเป็นการดูแลตนเองอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นเดียวกับทุกๆปีณ วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายจะจัดตั้งโรงเจโดยพระอาจารย์พบโชคเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกวันพร้อมทั้งเปิดยาวนานกว่าเดิมเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมปลดปล่อยชีวิตต่ออายุตนเองหนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตายซึ่งทางโรงเจพระอาจารย์พบโชคจะให้บริการอาหารเจฟรีกับประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกินเจทั้ง3มื้อจนครบ9วันนับตั้งแต่วันที่1ถึง9ตุลาคมนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อให้ผู้ที่ถือศีลกินเจได้กินเจอย่างสะดวกยิ่งขึ้น
จริงๆแล้วคนเชียงรายเป็นคนที่มีจิตใจน้ำใจดีมากไม่ใช่เป็นผู้รับอย่างเดียวแต่กลุ่มคนเหล่านั้นเป็นผู้ให้ด้วย หลวงพ่อแบ่งแล้วก็มีปริมาณเยอะมากด้วย มากจน ปีนี้ค่าใช้จ่ายหลวงพ่อที่จะต้องซื้ออาหารเครื่องปรุงอะไรต่างๆนี่ แทบจะไม่ได้เป็นภาระเลยอ่ะเพราะทุกคนอยากมาช่วยกันเยอะมาก มากมากมหาศาลเลย
นับตั้งแต่วันแรกของเทศกาลกินเจ ได้มีประชาชนหลายท่านนำผักสดมาถวายให้กับหลวงพ่ออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์เมนูอาหารเจให้กับผู้คนทั่วไปได้อย่างพอเพียงในแต่ละมื้อ และในแต่ละวัน ท่ามกลางบรรยากาศเทศกาลกินเจที่ยังคงคึกคักตลอดวัน ทีมงานรับนโยบายจากหลวงพ่อพบโชคว่า ห้ามเหลือและห้ามขาด เพื่อคอยบริการอาหารเจให้กับทุกคนได้ตลอดทั้งวัน เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลด้วยการละเลิกเพื่อให้ชีวิต
จริงแล้วเป็นการเปิดโรงเจของหลวงพ่อนี่ก็คือเหมือนเปิดเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันแล้วก็เป็นเรื่องการรักษาสุขภาพเหมือนหลายๆศาสนาที่ของอิสลามเขาก็รอมฎอนกันหมายถึงว่าอดข้าวอดน้ำเพื่อให้ดีท็อกซ์สารพิษจากร่างกายก็เหมือนเราถ้าเรากินไม่ได้บริโภคเนื้อสัตว์แล้วไซส์เราไม่ได้ฆ่าเลือดฆ่าเนื้อก็ทุกคนก็เข้าใจว่าถือศีลกินเจเป็นเรื่องของการทำบุญด้วย
การกินเจถือเป็นการตั้งมั่นในหลักธรรมสำคัญ2ประการคือ การดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนตนเอง โรงเจพระอาจารย์พบโชคแห่งนี้ ถือเป็นเสน่ห์แห่งความเมตตา ที่ทำให้ตลอดทั้งวันกับการให้ทานในช่วงเทศกาลกินเจ ปี 2559 นี้ ทั้งคนไทยและต่างชาติเข้ามาไม่เพียงเพื่อทานอาหารเจเท่านั้น หากยังเดินทางมาเพื่อชื่นชมบารมีของหลวงพ่อพบโชคพระผู้ให้แห่งจังหวัดเชียงรายท่านนี้ ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ปัจจุบันการใช้รถยนต์บนท้องถนนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจอดเข้าคิวรอชำระเงิน บริเวณทางลงณจุดนั้นๆ จนกระทั่งทำให้การจราจรคับคั่ง เกิดภาวะรถติดสะสม ดังนั้น Easy Pass จึงเริ่มต้นขึ้น Easy Pass คือชื่อบัตรที่ใช้ในระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ หรือ Electronic Toll Collection System ETC ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ผู้ใช้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ สามารถใช้บริการผ่านช่องทาง Easy Pass ได้ทุกด่าน โดยสังเกตสัญลักษณ์ป้ายช่องทางอัตโนมัติ Easy Pass พร้อมโลโก้ Easy Pass หากท่านผู้ชมท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถาม Easy Pass ได้ที่ Exact Call Center โทร 1543 กด 3 มุ่งมั่นพัฒนาทางพิเศษ เพื่อให้บริการที่ดี มีความคุ้มค่า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยอย่างยั่งยืน เรื่องราวของพญานาคนั้นยังคงปรากฏให้เห็นในสายตาของผู้คนในแต่ละทิศของประเทศไทยอยู่อย่างประปรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คำชะโนดก็ดี หรือที่หนองคายก็ดี แต่ส่วนต่างๆของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเหนือสุดหรือใต้สุด ก็ยังคงปรากฏเรื่องราวของพญานาคอย่างต่อเนื่อง และท่านผู้ชมล่ะคะ เคยมีประสบการณ์หรือเป็นลูกหลานพญานาคบ้างหรือเปล่า ความเชื่อเรื่องพญานาคในดินแดนต่างๆของไทยนั้นปรากฏอยู่มากมาย จึงทำให้หลายสถานที่ปรากฏรูปลักษณ์พญานาคในมิติต่างๆ บนฐานแห่งความเชื่อและความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อพญานาค
การจะบูชาพญานาคบูชาอะไรพวกนี้นะคนเราบางทีจะแต่งแต้มเอาแต่ความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาอิทธิฤทธิ์เข้าไปใส่เสริม ตามแต่ความคิดตามแต่การจะแต่งสรรเป็นนิยายเป็นนิทานไปต่างๆนานาเสริมเข้าไปแหละ โดยบางทีก็จะลืม ในบทอ้างอิงตั้งแต่ที่เกี่ยวพันกับพุทธประวัติเกี่ยวพันกับความเชื่อเกี่ยวพันกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมสิ่งต่างๆของแต่ละภูมิภาคที่นับถือสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนไหว้แล้วปฏิบัติตามแนวทางของความดีตามหลักของความดีนะเป็นสิ่งที่สอนให้คนไหว้ เป็นสิ่งที่สอนให้คนไหว้เมื่อเป็นสิ่งแบบนี้แข่งขันกันทำดีเหมือนพระบรมสารีริกธาตุเหมือนรอยพระบาทเหมือนอะไรพวกนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้คนแข่งขันในการทำดีมันจึงอยู่ในอุบายทางธรรมของ เหมือนพระไตรปิฎก
อาจด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาที่ครูบาน้อยตาทิพย์อริยเมธี แห่งสถานปฏิบัติธรรมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ มีต่อพญานาคอย่างไม่เสื่อมคลาย จึงพยายามที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพญานาคในมิติทางศาสนา และที่สำคัญคือความใฝ่ในธรรมของพญานาคอย่างมั่นคง ที่จะทำให้ผู้คนเลื่อมใสและศรัทธาต่อพญานาคอย่างไม่มีวันสิ้นสุด พญานาค สัตว์กึ่งเทพ ซึ่งยังคงปกปักรักษาพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน ไม่ว่าคุณจะอยู่อุษาคเนย์ทางด้านไหนก็ตามนะคะ ทุกส่วนของอุษาคเนย์นั้น ผู้คนยังคงเชื่อและศรัทธาในเรื่องราวของพญานาค ถึงแม้จะมีชื่อเรียกขานแตกต่างกันออกไป แต่ทุกๆศรัทธานั้นก็ยังสร้างปรากฏการณ์ต่างๆ ให้กับมนุษย์ได้เห็นด้วยเนื้อตาปัจจุบันบ้างเป็นประปรายบางครั้งบางคราว เหมือนกับเรื่องราวที่อิงได้นำเสนอผ่านสายตาท่านผู้ชมไปในวันนี้นะคะ พญานาคก็คงยังเป็นเรื่องราวที่ต้องให้เราค้นหากันอีก และอย่าลืมนะคะ 16 ตุลาคมนี้วันออกพรรษา ก็คงจะได้พบกับบั้งไฟพญานาค ที่เหล่ามวลพญานาคนั้นได้พ่นลูกไฟออกมาเพื่อบูชาพระพุทธองค์ค่ะ วันนี้ตามปุ๋ยรุ่งอรุณไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ไปพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ ทางรายการพาท่านผู้ชม มารู้จักกับสหกรณ์การเกษตร เพื่อการตลาดลูกค้าธกสเชียงรายจำกัด ที่เป็นหนึ่งในพันธมิตรของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่ร่วมกันดูแลเกษตรกรชาวจังหวัดเชียงรายมาอย่างยาวนาน
ก็ยินดีกับบริษัทปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับที่อยู่คู่กับเกษตรกรไทยมายาวนานและครบรอบ 50 ปี
สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสเชียงรายจำกัด ถือเป็นสถาบันที่มีบทบาทสำคัญ ในการดำเนินธุรกิจเพื่อช่วยเหลือสมาชิก ด้วยการจัดหาวัสดุทางการเกษตรที่สั่งตรงจากผู้ผลิต ซึ่งทางสกต.ได้เลือกสรรสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เพื่อให้สมาชิกสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่ยุติธรรม
สกต.เชียงรายนะครับซึ่งสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยที่มีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็น ผู้สนับสนุนแล้วก็ในส่วนของ ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งลูกค้าของสหกรณ์เนี่ยเป็นลูกค้าคนเดียวกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรซึ่งสหกรณ์เราก็สนับสนุนเรื่องของปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิกนะครับ เรามีความไว้วางใจของบริษัทปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับที่ เรื่องของความมาตรฐานเรื่องของ คุณภาพนะครับซึ่ง จะแนะนำให้สมาชิกได้ลดต้นทุนการผลิตเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับสมาชิกของสหกรณ์ซึ่งเป็นหน้าที่ของสหกรณ์ที่จะต้องดูแลสมาชิก เรื่องของการประกอบการทางการเกษตรอยู่แล้วนะครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณอย่างยิ่งนะคะ ที่ไม่เคยทอดทิ้งเกษตรกรไทย พยายามค้นคว้าหาปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปุ๋ยที่ได้คุณภาพมาตรฐานดี ในการส่งต่อให้กับเกษตรกร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีออกสู่ท้องตลาดนำรายได้เข้าสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับ Sunday Brunch ที่เลิศหรูอลังการ และเป็นอาหารคุณภาพราคาไม่แพง ที่ห้องอาหารริเวอร์บาร์โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง คนไทยชวนเที่ยววันนี้ อิงอิงชวนท่านผู้ชมมาทาน Sunday Brunch กับห้องอาหาร River Barge ที่ออกแบบตกแต่งใหม่ได้อย่างหรูหราและลงตัวนะคะ ของชาเทรียม Riverside ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสายน้ำเจ้าพระยา และออกแบบตกแต่งโครงสร้างให้เหมือนกับคอเรือสุพรรณหงส์นะคะ กับบรรยากาศที่หรูหราริมแม่น้ำเจ้าพระยา และอาหารที่หลากหลายคัดสรรคุณภาพเยี่ยมมา เพียงแค่หัวละ 1,850 บาทเน็ตอิงอิงว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ดูสิคะว่าอาหารมากมายขนาดไหน อาหารที่จัดเตรียมมาให้เราวันนี้นะคะ มากมายหลากหลาย อย่างเคาน์เตอร์นู้นนะคะซีฟู้ดล้วนๆค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานเนื้อแกะย่างจากนิวซีแลนด์ต้องไม่พลาดนะคะ เพราะที่นี่เขา grill และย่างเสิร์ฟแบบทั้งตัวเลยค่ะ และสำหรับนะคะคนที่ชอบทานของหวานแบบอิงอิงนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ บุฟเฟ่ของหวาน 490 เน็ตเลยนะคะ แต่ถ้าคุณมาทาน Sunday Brunch เนี่ย คุณสามารถทานของหวานและอาหารทุกอย่างที่เห็นในวันนี้ได้ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งชาหรือกาแฟด้วย พิเศษสุดๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถพาคนรู้ใจของคุณมาทานอาหารที่ห้อง River Barge แบบง่ายๆกับอิงอิงนะคะคำถามง่ายๆเลยนะคะ ห้องอาหาร River Barge นั้นออกแบบตกแต่งคล้ายกับเรืออะไร 1. เรือจักรีนฤเบศร 2. เรือสุพรรณหงส์หรือ 3 เรืออนันตนาคราช ทราบคำตอบแล้วส่งเข้าไปที่ดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบไว้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้ามาลุ้นนะคะว่า คุณจะมีโอกาสพาคนรู้ใจของคุณ มาทานอาหารคุณภาพเลิศรสที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ห้องอาหารริเวอร์บาร์ได้หรือเปล่า มาพบกันนะคะ กับวันอาทิตย์ที่น่าจะมีความสุขร่วมกันกับครอบครัวอย่างอบอุ่นนะคะ กับ Sunday Brunch ของโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์เจริญกรุง 70 ห้องอาหารริเวอร์บาชอิงอิงและคอมเมนต์นะคะว่าอาหารเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแน่นอนค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีที่มีโอกาสพาคนรู้ใจของคุณไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ตกับโรงแรมถาวรบีชค่ะเฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว เมนูใดเป็นเมนูจานเด็ดของเชฟนันคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 เบอร์เกอร์ big size และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่าน ที่ได้รับบัตรที่พักจากโรงแรมถาวรบีชวิลเลจรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ตรายชื่อผู้โชคดี คุณวีรวรรณทองการกรุงเทพ คุณวราพรศรีบุญหุง สมุทรสาคร คุณวัชระภูระบัตรสมุทรปราการ คุณพัชรพรบุญประเสริฐกรุงเทพ คุณวันนิดาชนศิลป์ภูเก็ตคำถามประจำสัปดาห์นี้ ห้องอาหารริเวอร์บาชออกแบบตกแต่งคล้ายกับเรืออะไร 1. เรือจักรีนฤเบศร 2. เรือสุพรรณหงษ์ 3. เรืออนันตนาคราช ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมตอบคำถามลุ้นบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารริโอบาชโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพสำหรับท่านที่มีรายชื่อประกาศในวันอาทิตย์นี้ กรุณาติดต่อมาภายในวันจันทร์นะคะ ของรางวัลมีอายุ 3 สัปดาห์ มิฉะนั้นจะถือว่าท่านสละสิทธิ์ หมดเวลาในการเติมเต็มความเป็นไทยในตัวคุณร่วมกับอิงอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่ากรุงเทพที่พาเรามาพบกันภายใต้บรรยากาศที่งดงามแบบนี้ค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำนะคะ สามารถคลิกเข้าไปชมได้ที่ www.inging.com หรือที่ YouTube Eing Eing Siddhini กับอีกหนึ่งช่องทางถ้าเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ ก็ที่ Eing Eing Siddhini เช่นเดียวกันค่ะ เราเกิดเป็นคนไทยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักอยู่เสมอก็คือการร่วมรู้รักสามัคคี และการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตได้ใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ